สำหรับประเด็นสาระในส่วนของมังคุดที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงจะต่อจากในสัปดาห์ที่ผ่านมา ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเราก็คุยในเรื่องของการพัฒนาหรือการเจริญเติบโต แต่ถึงณวันนี้สิ่งที่ท่านตั้งคำถามก็คือมังคุดดอกมันดกมากแล้วจะทำอย่างไรจะปลิดดอกได้หรือไม่จะปิดได้หรือไม่แล้วจะมีวิธีอย่างไรนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องทำความเข้าใจกันในพฤติกรรมของการเจริญเติบโตของมังคุด ส่วนใหญ่แล้วมังคุดที่มีดอกในลักษณะดังกล่าวนั้นก็คือมังคุดที่เป็นมังคุดใบแก่ใบดำใบตันเราอดน้ำมาอย่างยาวนานมากระทบกับสภาวะอากาศที่หนาวเย็นหลังจากนั้นมีฝนตก มากระทุ้งเขาก็จะออกดอก คือในการออกดอกของเขานั้นทำไมไม่ออกดอกเดี่ยว การที่มังคุดจะออกดอกเดี่ยวได้เนี่ยมันจะต้องเป็นการออกในลักษณะที่เขาออกตามระบบ ก็คือ การออกดอกของมังคุดมีน้ำเป็นตัวส่งคือมีน้ำให้ไปเรื่อยๆเขาก็จะกระทุ้งน้ำก็จะกระทุ้งตาดอกให้เคลื่อนออกมาเคลื่อนออกมาอย่างเป็นระบบ ไม่มีการหยุดชะงัก แต่ถ้าเรา อดน้ำ ในระหว่างที่เขากำลังจะพัฒนาตาดอก เขาเคลื่อนตัวออกมาไม่ได้พอไม่ได้เขาก็จะสร้างตาใหม่นะครับจากหนึ่งสร้างมาอีกสองก็กลายเป็นสาม แล้วถ้ายังไม่ได้อีกจากสามก็จะกลายเป็นหก เพราะฉะนั้นในส่วนของเหตุตรงนี้ ถ้าจะพูดถึงเหตุจริงๆก็คือการจัดการน้ำที่จะเป็นตัวส่งให้ดอกเคลื่อนนั้นหยุดชะงัก เขารู้ตัวเขาก็จะสร้างตาใหม่ทดแทนเพราะว่าโดยพฤติกรรมของมังคุดเนี่ยมันจะมีลักษณะอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ยิ่งเขามีความลำบาก อดอยากยากแค้นแสนสาหัส เขายิ่งจะต้องขยายพันธุ์ เขากลัวตายเขาก็จะขยายพันธุ์ก็คือการออกดอกแล้วยิ่งลำบากยิ่งมีความเครียดหนักเท่าไหร่ก็ยิ่งจะสร้างตาดอกให้มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเหตุก็คืออยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง ทั้งนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์ข้อมูลนะครับอยากให้ท่านไปดูได้เลยว่ามังคุดที่ออกดอกรุ่นแรกมังคุดที่ออกมากับฝนหรือว่ามังคุดที่ออกจากยอดที่เป็นใบเพสลาดเขาจะเป็นดอกเดี่ยวทั้งสิ้น แต่ถ้าเป็นมังคุดที่ใบกล้านใบดำใบตันอั้นมาตลอด แล้วก็เป็นมังคุดรุ่นหลังสุดก็คือหลังปีใหม่ พอหลังปีใหม่เนี่ยจะกลายเป็นดอกสามดอกหกทันทีนี่คือเป็นสิ่งที่อยากจะเรียนพิสูจน์ให้เห็น แต่ว่าในส่วนของพฤติกรรมตรงนี้แหละครับมันก็เป็นข้อดีแล้วก็เป็นข้อเสียข้อดีก็คือว่า ถ้าเราต้องการเพิ่มปริมาณดอกของมังคุดให้มากขึ้นเราก็ต้องสร้างความเครียดให้มากขึ้น แต่ถ้าเรา ต้องการที่จะให้ดอกเขาหยุดการออกดอกเราก็ต้องสร้างความสมบูรณ์ให้มากขึ้น ให้มีน้ำกินมีอาหารกินมีอากาศที่ดี เขาก็จะหยุดการออกดอกนี่เป็นพฤติกรรมของมังคุดโดยตรง ดังนั้นในส่วนของขณะนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงในสภาพสวน ตอบได้เลยครับว่าคำถามว่าดอกมันดกเนี่ย มันไม่ได้ดกทุกต้น จะเป็นต้นต้นไปแล้วก็จะเป็นสวนสวนไป ให้สังเกตดูได้ครับต้นที่ดกส่วนใหญ่จะเป็นใบแก่ ใบตัน หรือว่าต้นที่อยู่ในแหล่งที่เรียกว่าอดอดอยากอยาก ต้นที่อยู่สุขสบายดีกลับแตกใบอ่อนแล้วก็กลายเป็นไม่ออกดอก ดังนั้น ในการที่เราเห็นในลักษณะดังกล่าวแบบนี้ เป็นประเด็นเลยนะครับว่าในทุกๆปี อย่างปีการผลิตเมื่อสองปีที่ผ่านมาเราจำได้นะครับว่ามังคุดก็เป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ บังเอิญมีเหตุอันหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ ในเหตุเมื่อสองปีที่ผ่านมาฝนตกอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากมังคุดออกดอกแล้วไม่ว่าจะเป็นเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภา ฝนตกอย่างต่อเนื่อง กลับกลายเป็นว่าในปีนั้นมังคุดดอกดกจริงแต่พอมาถึงขั้นผลผลิตกลับอยู่ในปริมาณที่พอดี คำตอบตรงนี้คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ น้ำจะเป็นองค์ประกอบสำคัญ ความสมบูรณ์และก็น้ำจะทำให้มังคุดเปลี่ยนพฤติกรรม โดยพฤติกรรมของมังคุด ต้องเข้าใจนะครับว่า หลังจากที่เขาผ่านกระบวนการความเครียดเขาก็จะออกดอก ยิ่งเครียดหนักก็ออกดอกมาก และพอหลังจากออกดอกมากแล้วเขาก็จะ มาประเมินตัวเอง พอถึงประเมินตัวเองก็คือหลังจากดอกบาน หลังจากดอกบานแค่อาทิตย์เดียวสิบห้าวันยี่สิบวัน ยี่สิบห้าวัน ตรงนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่า ถ้ามังคุดหลังจาก ออกดอก ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบวันดอกก็จะบาน หลังจากดอกบานไปแล้วสิบห้าวัน มังคุดดกมากจะสลัดผลทันที มังคุดดกน้อยก็ยังไม่สลัด มังคุดดกปานกลางก็จะสลัดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามวันยี่สิบห้าวัน ประเด็นตรงนี้เป็นพฤติกรรมโดยเฉพาะนะครับ ให้เข้าใจว่าเวลาที่ผมอธิบายในเอกสารหรือว่าให้คำแนะนำเนี่ยเราประเมินไว้ว่าประมาณหนึ่งเดือน คำว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นลักษณะมังคุดที่ออกพอดีพอดี โดยปกติเขาจะสลัดผลเมื่อประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน แต่ถ้าในกรณีที่ดอกนั้นดกมาก การสลัดผลอาจจะสลัดได้ภายในเวลาสิบห้าวัน แล้วยิ่งถ้าดกมากๆแล้วก็ไปเจอความเครียดหนัก เขาก็อาจจะแสดงพฤติกรรมอะไรให้เห็นอีกหลายอย่างเพราะฉะนั้นเราก็ไปจับจุดตรงนี้แหละครับว่า ถ้าในกรณีที่มังคุดดกมาก เรายกตัวอย่างเมื่อสองปีที่ผ่านมาฝนตกตลอดมังคุดจะสลัดมาก ก็เหลือในอัตราที่พอดี แล้วก็ในการสลัดผลนั้นเขาจะไม่สลัดผลข้างนะครับเขาจะสลัดผลตรงกลาง ดอกรุ่นแรกดอกใหญ่จะอยู่ตรงกลาง ดอกข้างอีกสองดอกก็จะเป็นดอกเล็ก เวลาที่เขาสลัดผลนั้นเขาจะสลัดผลตรงกลางเพราะว่าผลตรงกลางใช้อาหารมาก นี่คือวิธีการสลัดผลของเขา และการสลัดผลนั้นเขาจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จึงจะหยุดสลัด ไม่ใช่สัปดาห์เดียวครับ ถ้าดกมากๆอาจจะถึงสองสัปดาห์ดกน้อยก็อาจจะแค่เพียงสัปดาห์เดียวเขาจึงจะหยุดการสลัดผล แล้วเมื่อเรามีความเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นจังหวะเลยครับว่าเราควรจะจัดการอย่างไร ในคำคำตอบก็คือ ถ้ามังคุดมันดอกดกมาก เราจะจัดการอย่างไร คำถามที่ถามมาคำถามแรกก็คือเราจะปลิดดอกได้ไหม เรื่องนี้ผมตอบได้เลยครับว่าถ้าท่านจะปลิดดอกข้างย่อมได้อย่างแน่นอนถ้านะครับท่านมีแรงงานเพียงพอ ถ้าท่านมีแรงงานเพียงพอต้องปลิดตอนดอก แต่ห้ามโดยเด็ดขาดสำหรับการปลิดตอนผล เพราะตอนผลนั้น ถ้าเราไปปลิด ผลข้างมันจะกระเทือนต่อผลตรงกลางคือผลรุ่นพี่แล้วมันก็จะชะงักการเจริญเติบโตทั้งหมด จะปิดโดยมือปิดหรือจะใช้กรรไกรตัดก็แล้วแต่ครับอันนั้นเราไม่พูดในรายละเอียดสรุปว่าท่านทำได้ในระยะดอก แต่ไม่สามารถทำได้ในระยะผล นี่คือคำตอบที่หนึ่ง ส่วนคำตอบที่สองก็คือแล้วจะจัดการอย่างไร ผมเล่าย้อนความให้ท่านฟังเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการที่มังคุดเนี่ยเขาจะสลัดผลมาก ก็ต้องให้น้ำดีอาหารดีอากาศดี เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะปฏิบัติได้ก็คือไปอาศัยจังหวะครับจังหวะตอนที่เขาสลัดผลเนี่ยเราจะให้น้ำเต็มที่ให้ปุ๋ยเต็มที่ปุ๋ยก็คือยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ คู่ไปกับน้ำ จะทำให้มังคุดนั้นสลัดผลมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเทคนิค แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าโดยพฤติกรรมของมังคุด หลังจากที่เขาออกดอก เขาจะต้องแตกใบอ่อน ให้เข้าใจว่าตาดอกกับตาใบของมังคุดเป็นตาที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน อยู่ที่สภาวะอากาศหรือการคำสั่งของภายในต้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่ามังคุดต้นนี้ปริมาณดอกมาก พอแล้วหรือเกินพอแล้ว เราจะไปปล่อยให้มังคุดเหล่านี้อดน้ำต่อไปไม่ได้ เราจะต้องรีบเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาทันทีคือให้เขาอยู่สุขสบาย นั่นหมายถึงว่าท่านจะต้องปรับระบบน้ำจากห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งมาเป็นทุกวันตอนเช้าตลอดระยะเวลาเจ็ดวันหรือสิบวัน หรือถ้าทำไม่ได้ก็เป็นวันเว้นวัน ตรงนี้จะเปลี่ยนพฤติกรรมทันทีเขาจะหยุดการออกดอกแล้วไอ้ตาดอกที่ออกมาก็จะเปลี่ยนเป็นตาใบ นี่คือวิธีการที่จะไปหยุดดอกในขั้นตอนที่หนึ่งซึ่งในส่วนของดอกที่ดก กับต้นที่ดอกไม่ดก เราก็จะบริหารจัดการเท่ากัน ก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมจากปริมาณดอกให้กลายเป็นสร้างใบ เราเพิ่มน้ำอย่างเดียวก่อนนะครับลำดับแรกเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มพบการแตกใบอ่อน มังคุดหลังจากที่เราเริ่มเพิ่มน้ำเราก็จะมีการใส่ปุ๋ยปุ๋ยที่เราจะใส่นั้นก็จะเป็นสูตรเสมอนะครับจะเป็นคนเขียวสูตรสิบห้าสูตรสิบเจ็ดหรือจะเป็นยาร่าสูตรสิบหก สิบหก สิบหกก็แล้วแต่ เราก็จะใส่ปุ๋ยทันที ถ้าจะให้ได้ดีกว่านี้ท่านอาจจะเอาปุ๋ยยูเรียร่วมกับอาหารเสริม ที เค ซอยห้าและก็ ที เค พลัส ให้ไปทางระบบรากเติมเข้าไปอีก เพื่อที่จะให้อาหารเหล่านี้ไปเลี้ยงทั้งดอกแล้วก็ไปเลี้ยงทั้งใบ ต้องเข้าใจนะครับว่าการใส่ปุ๋ยครั้งนี้ ประโยชน์ที่ได้ทั้งดอกและใบอ่อน เพราะฉะนั้นสูตรต้องเป็นสูตรเสมอ ประการต่อมา ลักษณะของดอก ถ้าหลังจากที่เราให้อาหารเต็มที่ดอกเขาจะพองขาวสวยงาม เวลาที่ดอกเขาบานเขาจะกลายเป็นกลีบดอกสีชมพูสดใส แต่ ถ้าหากว่าเราไปดูในส่วนของมังคุด ที่ออกมาในจากต้นที่มีปริมาณดอกที่ดกใบที่กล้านใบที่เขียวดันตันดำ ดำด้านนะครับไม่ใช่ดำมัน เราจะพบเลยครับว่าสีของกลีบดอกจะเป็นสีชมพูเลื่อๆชมพูอ่อนถึงชมพูซีดอย่าให้ถึงขั้นดอกซีดอมขาวอมเหลือง ถ้าในกรณีที่เป็นดอกชมพูซีดอมเหลือง แบบช้ำเลือดช้ำหนองนั่นหมายความว่า ภายในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดวันเขาก็จะร่วง ร่วงหมดเลยครับเพราะอะไรเพราะอาหารไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโต นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องใส่ปุ๋ยตั้งแต่เห็นดอกพอดอกพอแล้วนี่เราต้องเร่งน้ำเต็มที่ทำไมก่อนนี้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ก็เพราะเรายังให้น้ำไม่เต็มที่ปุ๋ยก็จะไม่ไม่เป็นประโยชน์เราก็ต้องใส่เมื่อให้น้ำเต็มที่เท่านั้น น้ำก็จะเป็นตัวทำละลายเพราะนั้นการให้อาหารต้องให้ตั้งแต่เห็นดอกในปริมาณที่พอ และ ถ้าไม่พอ เราก็ต้องไปดูที่เรื่องของการให้น้ำเราต้องให้น้ำเต็มที่ อาหารเหล่านี้ก็จะไปส่งเสริมการเจริญเติบโตของดอก ที่ผมต้องมาอธิบายตรงนี้เพื่อให้ท่านเห็นอีกอย่างหนึ่งว่า ดอกหลังจากที่เขาเจริญมาแล้ว สามสิบวันเขาจะบาน ถ้าบานออกมาแล้วกลีบเป็นสีเหลืองเขาจะร่วงภายในเจ็ดวันถ้ากลีบสีชมพูอมซีดอมหนองอมเหลืองเขาก็จะร่วงภายในสิบวันสิบห้าวัน ตรงนี้เป็นตัวบอกได้เลยครับว่าเหตุมาจากการที่เขาไม่มีอาหารและพลังงาน ดังนั้นในส่วนของเมื่อเราพบว่ามังคุดเริ่มมีการสลัดผล เราจะต้องทำการสำรวจแยกต้นมังคุดของเราในสวนออกทันที ต้นไหนที่ดอกดกเกินไป นะครับดอกดกเกินไป เราก็จะดำเนินการในลักษณะ ให้น้ำ มากที่สุด หว่านปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ลงไปตั้งแต่ต้นเล็กครึ่งกิโลต้นกลางหนึ่งกิโลต้นใหญ่สองกิโล หว่านไปพร้อมกับการจัดการน้ำ น้ำที่ให้จะต้องให้แบบเต็มที่เลยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเกิดการสะดุ้ง แล้วก็เกิดการสลัดผลมากขึ้น การให้น้ำครั้งนี้เนี่ยเราจะให้หนึ่งครั้งมากที่สุด แล้วก็ดูอาการต่อไปอีก สามถึงห้า วัน ภายใน สามถึงห้า วันเราจะเริ่มพบเห็นการสลัดผลอย่างรุนแรง แล้วก็ต้องมาสำรวจต่อว่า หลังจากนั้นเราพอใจแล้วหรือยัง ถ้าเรายังเห็นว่าในปริมาณมังคุดต้นนั้น ยังมีดอกในปริมาณที่ยังสูงมาก แต่ว่าเป็นติดผลแล้วนะครับเป็นผลอ่อนในปริมาณที่ยังสูงมากไม่ใช่ดอก เราก็จะทำการ ให้น้ำหนักในปริมาณที่มากอีกครั้งหนึ่ง ภายในเวลาสามวันหรือห้าวันเป็นครั้งที่สองแต่เราไม่ต้องหว่านปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เราก็เอาน้ำเป็นตัวส่งภายในสามวันหรือห้าวันเป็นครั้งที่สอง แล้วก็ทิ้งไว้อีกสามวันถึงห้าวัน เขาก็จะทำการสลัดผลเพิ่มขึ้น การสลัดผลนั้นอยู่ที่ องค์ประกอบของการให้น้ำเป็นหลัก ข้างกลับกันครับต้นที่อยู่ในอัตราดอกที่พอดี เราก็จะไม่ปฏิบัติอย่างนี้นะครับผมย้ำว่าจะไม่ปฏิบัติอย่างนี้ ทีนี้คำถามของท่านก็คือเอ้าก็มันให้น้ำเหมือนกันน่ะมันอยู่ในในสวนเดียวกัน เราเปิดน้ำเต็มที่นะครับ ไอ้ต้นที่มันดอกพอดีมันก็ต้องได้น้ำ ซึ่งเรื่องนี้ครับ เราให้ได้ ผมเรียนนะครับแต่เราจะไม่หว่านปุ๋ยยูเรียหรือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ โดยโดยเด็ดขาด ถ้าท่านสามารถทำได้ ก็คือ ท่านอาจจะไปหลีวาล์วน้ำลงในต้นที่ดอกในอัตราที่พอดี สักงวดเดียวก็พอหรือสองงวดก็พอนะครับไม่กระเทือนครับต่อผลที่อยู่บนต้น คือถ้าทำได้ก็ขอให้ไปหลีวาล์วน้ำเพราะผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าการที่จะทำมังคุดนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลำบากมากกับการบริหารจัดการน้ำถ้าเรามีวาล์วคุมต้นเราทำได้เราก็ไปหลีวาล์วถ้าทำไม่ได้เราก็ให้น้ำไปเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าไม่มีการหว่านปุ๋ย หรือมีการหว่านยูเรียคือ สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่คือความต่าง ทั้งนี้เพื่ออะไรทั้งนี้เพื่อให้มังคุดนั้นเขาได้รับน้ำแต่ว่าไม่ได้รับในเชิงกระตุ้นก็คือความสุขสบายจากอาหาร ปุ๋ยยูเรียนั้นเขาจะทำงานทันที นี่เป็นประเด็นนะครับที่ต้องคุยกันในรายละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ท่านเอาไปปฏิบัติแล้วจะกลายเป็นว่ามันมีความแตกต่างกันไปทำทั้งสวนปรากฏว่ามังคุดที่พอดีดกสนั่นดกไม่ดีแล้วยังจะล่วงมากอีกก็จะกลายเป็นว่าเอ๊ะคำแนะนำนี่มันไม่ถูกต้อง บางทีนะครับท่านอาจจะกังวลว่าแล้วในส่วนของเวลาที่เราไปหลีวาล์ว ต้นที่ดอกมันพอดีเนี่ยมันจะชะงักการเจริญเติบโตไหม อธิบายอย่างนี้ครับว่ามังคุดเนี่ยระบบรากเขาลึกถึงหนึ่งเมตรนะครับแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นแค่อดน้ำในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันไม่ได้กระเทือนหรอกครับ แต่อาจจะเป็นปัญหาด้านความรู้สึกของท่านเท่านั้นเองแต่มังคุดไม่เป็นอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราหลีวาล์วได้แล้วก็หลีวาล์วถ้าหลีไม่ได้แล้วก็เปิดไปทั้งหมดแต่ต้องไม่มีการหว่านปุ๋ยแล้วก็ต้องไม่มีการพ่นทางใบด้วยนะครับ ต้องไม่มีการพ่นทางใบด้วย ส่วนในกรณีที่เราจะพ่นทางใบ เพื่อบำรุง อธิบายอย่างนี้ครับว่า ในระหว่างที่มันเกิดเวลาที่เราดำเนินการในการที่จะบังคับให้มังคุดสลัดผลเนี่ย นอกจากการขึ้นน้ำในปริมาณที่มากหนึ่ง การหว่านปุ๋ยยูเรียคือ สี่หกศูนย์ศูนย์สอง บางครั้ง เราพ่นปัจจัยบำรุงเข้าไปเช่นปุ๋ยสูตรเสมอจะเป็นไฮพาวเวอร์ไบโอเมอร์มามีโกรนะครับแล้วก็จะมีอาหารเสริมหรือจะมีในส่วนของตัวสารพลังงานต่างๆเราพ่นได้ครับ แต่ต้องเข้าใจนะครับว่ายิ่งพ่น เขาก็ยิ่งร่วง นี่เป็นพฤติกรรมเพราะฉะนั้น การที่พ่นไปแล้ว ทำให้เขายิ่งร่วงอันนี้มันเป็นพฤติกรรมของมังคุดโดยเฉพาะในระหว่างที่เขาสลัดผล ที่ผมได้ยกตัวอย่างว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมาจำได้นะครับฝนตกตลอดมันก็ร่วงตลอดแล้วร่วงเหลือในอัตราที่พอดี นี่ก็คือกรณีหนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านยังพบว่ามังคุดต้นใดของท่านที่ดกมากเกินไป แล้วลักษณะดอกก็ผอมนะครับสีของดอกสีของ ลูกก็ค่อนข้างจะติดแดง เราก็เติมอาหารได้แต่ต้องเข้าใจว่ายิ่งเติมเขาก็ยิ่งร่วง และหลังจากที่ท่านได้ตั้งข้อสังเกตแล้วนะครับเราเริ่มพบว่ามังคุดของเราเนี่ยค่อนข้างจะร่วงในปริมาณที่เหมือนจะดูว่ามากแล้ว เราเริ่มที่จะพอใจแล้วไม่ใช่ว่ารอจนพอใจนะครับให้เริ่มต้นจากมองดูแล้วว่าเราเริ่มจะพอใจ เราก็จะต้องเริ่มทำการสำรวจแล้วครับโดยวิธีการท่านก็จะต้องไปเปิด เปิดโคนเนื้อกวาดดอกมังคุดหรือผลอ่อนมังคุดที่หล่นอยู่ตามบริเวณโคนต้นเนี่ยกวาดให้เขาโล่ง หลังจากนั้นทิ้งไว้หนึ่งวัน โดยการกวาดเนี่ยเป็นการกวาดสำรวจนะครับในทั่วทั่วสวน อาจจะสักสี่ต้นห้าต้นก็แล้วแต่ครับ หลังจากนั้น ช่วงวันรุ่งขึ้นหรือช่วงเย็น เราก็ไปเดินสำรวจดูว่าในโคนต้นที่เราทำการกวาดไว้แล้วเนี่ยมันมีผลอ่อนร่วงมาในปริมาณที่เท่าไหร่ บางต้นอาจจะยังร่วงเยอะบางต้นอาจจะไม่ร่วงเลย ใช้ เอ็น เอ เอ นะครับที่ สามสิบถึงห้าสิบ ซีซี เอามากวนกับสารจับใบหรือเอามาผสมกับสารจับใบแล้วก็นำไปฉีดที่ผล เวลาฉีดมันจะไปฉีดที่ผลได้ยังไงอ่ะก็คือมุ่งไปที่ผลเท่านั้นเองครับมันก็ต้องโดนใบนั่นแหละ ฉีดไป หลังจากนั้น เราก็จะติดตามดูอาการไปอีกสามวัน อีกสามวันนะครับเราก็มากวาดโคนต้นนั้นใหม่ แล้วดูซิว่าหลังจากพ่น เอ็น เอ เอ คือเนปติกไปแล้วสามวันเนี่ยดอกมันหยุดไหม ถ้ามันหยุดเราก็ไม่ต้องพ่นต่อ แต่ถ้ามันยังร่วงเล็กน้อย เราก็ไม่ต้องพ่นต่อแต่ถ้ายังร่วงมาก เราก็จะต้องพ่นครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งห่างจากครั้งที่หนึ่งเนี่ยสามวันก็คือวันที่สี่ ต้องซ้ำครั้งที่สอง ก็เพียงแต่เราต้องปฏิบัติเพื่อที่จะให้ ปริมาณของผลอ่อนที่อยู่ในต้นนั้นอยู่ในอัตราที่พอดี แต่ถ้าหากว่าเราไปกวาดแล้ว ไม่มีผลร่วงเลย นะครับไม่มีผลร่วงเลยแสดงว่าการสลัดผลของเขาหยุดแล้ว หลังจากนั้นเราก็เริ่มให้อาหาร คือให้ผ่านไป สัก สี่ห้า วันก่อน มังคุดนั้นจะสลัดผลอยู่ถ้าดกมากก็สองสัปดาห์ ถ้าดกพอดีก็ประมาณเจ็ดวันหรือหนึ่งสัปดาห์ หลังจากนั้น เมื่อมังคุดทั้งหมดเข้าที่หยุดการสลัดแล้วเราก็จะเริ่มลง เพิ่มน้ำทันทีแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ชนิดเวทโฟมหนึ่งกิโลอาหารเสริม ที เค ซอยห้า หนึ่งลิตร ที เค พัดหนึ่งลิตรส่งเข้าไปทางระบบน้ำหรือทางระบบท่อหรือใช้เครื่องลาดก็แล้วแต่ เราจะต้องดำเนินการหลังจากนี้ไป เมื่อมังคุดหยุดการสลัดแล้ว ทุกอย่างจะต้องส่งเต็มที่ไปจนกระทั่งถึงวันเก็บเกี่ยว อธิบายอย่างนี้นะครับว่าโดยพฤติกรรม ดอกของมังคุด จะบานภายในสามสิบวัน นะครับสามสิบวันเขาจะบาน ถ้าบานแล้วดอกซีดดอกเหลือง ดอกไม่สมบูรณ์ แค่ เจ็ดถึงสิบห้า วันเขาจะร่วงทันที แต่ถ้าดอกเขาเป็นสีชมพูแต่ว่าชมพูอ่อนชมพูซีด เขาก็จะร่วง ในส่วนของผลอ่อนภายในเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แต่ถ้าดอกเขาปกติเขาก็จะร่วงอยู่ในประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน อันนี้คือการสลัดผลโดยธรรมชาติ หลังจากที่เขาสลัดผลเสร็จหลังจากนั้นไปนะครับเขาก็จะใช้ระยะเวลาเจริญเติบโตตรงนี้อีกประมาณสองเดือน ก็ เข้าสู่ช่วงของการเก็บเกี่ยว ระยะเวลาของผลมังคุดนั้นอยู่ที่เก้าสิบห้าวัน ถ้าดอก ไม่ดกผลผลิตน้อย เขาจะเก็บเกี่ยวแค่เก้าสิบสองวัน แต่ถ้าผลผลิต ดอกดกมาก ดอกดกมากก็เท่ากับผลดกมาก ผลดกมากก็ต้องสลัดผลมาก เขาก็จะเก็บเกี่ยวภายในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เพราะฉะนั้นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวจึงแตกต่างกัน ตรงนี้เป็นประเด็นที่อยากจะให้ท่านเห็นภาพไปจนกระทั่งถึงขั้นตอนเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นในจังหวะที่เราจะแก้ปัญหาดอกดกเนี่ยเราปฏิบัติเฉพาะต้นที่ดก ส่วนต้นที่ไม่ดกเราก็ดูแลลักษณะที่แตกต่างกันออกไป นั่นเป็นประเด็นนะครับที่อยากจะให้ท่านได้เข้าใจตรงนี้จึงอาจจะนำเสนอสาระ อาจจะละเอียดขึ้นมาสักนิดในเชิงปฏิบัติ ปัจจัยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่เราจะต้องเป็นผู้ที่เข้าใจพฤติกรรมลักษณะการเจริญเติบโตแล้วหาจังหวะได้ถูกต้อง หลักง่ายๆเลยนะครับที่ผมอยากจะให้ท่านจำไว้ก็คือ ถ้าเราเริ่มพบว่ามังคุดต้นที่ดกมาก เริ่มมีการสลัดผลอ่อน ถ้าเราต้องการให้เขาสลัดมากเราต้องให้น้ำให้มากแล้วก็หว่านยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ เข้าไป หลังจากทำไปแล้วอีกสามวันเช็คผล ยังดกอีกให้น้ำอีกรอบที่สอง แล้วก็ทิ้งไว้อีกสามวันห้าวัน เขาก็จะสลัดไปเรื่อยๆครับ ถ้ายังไม่พอใจอีกอีกสามวันห้าวันให้น้ำอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้จะทำให้เขาสลัดต่อเนื่อง แล้วพอถึงจุดที่พอดี ที่เราพอใจ เราก็จะทำการหยุดโดยการหยุดการให้น้ำแล้วก็เอาฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ไปพ่น เพื่อหยุดการหลุดร่วงหลักก็จะมีแค่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ที่ผมต้องมาเน้นในเรื่องของสารกำจัดโรคพืชก็เพราะว่าจากนี้ไปนะครับในช่วงเช้าอากาศมันจะขมุกขมัวช่วงเช้าจะเย็นอาจจะมีหมอกหรือมีน้ำค้างที่ค่อนข้างจะมากนะครับอันนี้จะเป็นส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองมันกำลังจะย่างเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับมันก็จะต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับในเรื่องของ ศัตรูพืชเพราะฉะนั้นในเรื่องของแมลงก็จะมีบทบาทค่อนข้างจะมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้น้ำหนักความสำคัญไปกับในส่วนของศัตรูเหล่านี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นของผู้ให้การสนับสนุนรายการ ผมเรียนอย่างนี้ว่าในส่วนของมังคุด มังคุดผิวจะสวยนะครับหูจะเขียว อันนั้นมาจากความสมบูรณ์ มาจากความสมบูรณ์จากไหนจากใบเป็นผู้ผลิตและใบผลิตได้อย่างไรก็จากน้ำจากอาหารจากธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่เราให้ไปทางระบบราก นั่นคือส่วนที่เขาจะทำให้มังคุดผิวใส หูเขียว ลูกโต แต่ในทางนองกลับกันครับ ถ้าหูแห้งก็จะเป็นในด้านของเชื้อรา ถ้าผิวลายก็จะเป็นในเรื่องของเพลี้ยไฟเพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำหนักความสำคัญมากเลยนะครับกับตรงนี้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นประเด็นเรื่องที่เรา เอ่อเจอความความเสียหาย อย่างปีนี้เราเห็นแล้วนะครับว่ามังคุดปีนี้เนี่ยมันอาจจะผิวไม่สวยเท่าไหร่ ก็ลม ซึ่งทำให้ผลของเอ่อผิวมังคุดไปถูกับใบ ซึ่งก็ทำให้เกิดอาการผิวลาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าในช่วงต้นฤดูเช่นนี้ มังคุดที่ออกมา ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นมีมูลค่าและก็มีรายได้ที่ผมประเมินไว้แล้วนะครับว่าปีนี้ไม่ต่างจากในปีที่ผ่านมาเราเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดคงจะจำหน่ายมังคุดหรือขายมังคุดได้ในราคากิโลกรัมไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทเป็นเวลาสองเดือน เพราะว่ามังคุดรุ่นแรกที่จะเก็บอย่างแปลงสาธิตบริษัทเจียไตก็จะเริ่มเก็บอยู่ประมาณวันที่ยี่สิบสามมีนาเนี่ยครับยี่สิบสามมีนาแล้วก็ไปไปถึงในส่วนของ เมษานะครับแล้วก็มาพฤษภารุ่นที่สามแล้วก็วันนี้ ดอกกำลังบานนะครับกำลังบานเป็นรุ่นที่สี่ กำลังจะทำให้ออกอีกหนึ่งรุ่นเป็นรุ่นที่ห้า เหมือนกับหลายท่านที่ยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วถามว่ามันจะออกไหมก็ตอบได้ครับว่ายังมีโอกาสออกดอกอย่างแน่นอนนะครับในรุ่นที่ห้าที่กำลังจะออกในช่วงของสัปดาห์หน้าคือในเดือนมีนาคมที่เราประเมินไว้ว่าเราน่าจะเห็นภาพชัดเจนนิดนึง ก็คือในสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นวันที่แปดเป็นต้นไป ถึงวันที่สิบแปดมีนาคม ก็ไม่ได้ให้ความหวังนะครับอันนี้เป็นเรื่องของข้อมูลจริงที่เราทำงานศึกษาแล้วเราก็พบว่าโอกาสของการที่มังคุดยังออกดอกยังมีโอกาสอยู่ก็ขอให้ต่อสู้กันต่อไป น้ำครับเป็นประการสำคัญ นั่นคือหลัก
คำสวนทุเรียนที่ใจเราร
วันนี้ เวลาหมด หมดเวลาคัรับพบกันใหม่ครับ
ก อาจดูว่ายากหากไม่ตั้งใจ
ในวันพรุ่งนี้ ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับ
หาวิชาการเป็นสิ่งนำชัย
ที่ได้ติดตามรายการด้วยดีตลอดมา
และกำลังใจไว้คอยให้ภาค
และก็ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาที่ใกล้บ้านท่าน พบกันพรุ่งนี้ครับขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ
ถึงมันจะยากกว่าที่เราคิด ถึงมันจะผิดช่างมันเมื่อไร เปิดฟังรายการอาจารย์ดนัย เป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา มีปัญหา